สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิม สวัสดีครับผมสำหรับในวันนี้นั้นก็จะมาขอทำการ review นี่แหละครับผม Future Card Buddy Fight นะครับผมในชื่อชุด บี เอฟ ที ดี ที ดี ศูนย์ หนึ่ง Scorching Sun Dragon นะครับผมหรือก็คือ ที ดี ชุดแรกจาก Future Card Buddy Fight ภาค สาม นั่นเอง ว้าว ตอนที่ทำคลิปนี้อยู่เนี่ยสินค้าตัวนี้ก็มีการวางจำหน่ายไปแล้ว ใครดูคลิปจบอยากได้วิ่งไปซื้อได้เลยนะครับผมแต่ว่าซื้อที่ไหนนั้นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องดูร้านค้าหรือว่าเซเว่นในละแวกบ้านท่านนะครับผมอย่างบ้านพี่ชินเนี่ยแถวบ้านพี่ชินนี่คือเซเว่นมีแต่ไม่เคยมีของพวกนี้วางขาย เป็นคนที่แบบว่าบ้านอยู่ห่างไกลความเจริญมากนะครับผมก็อาจจะเพราะว่าแถวๆนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นการ์ดกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวดูก่อนอันนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเด่นอย่างไรนะครับผมก็ดูเลย ถ้าสังเกตดีๆคือการทำอ่า packaging มันเป็นแนวนอนถูกไหมใช่แล้วครับผมที่มันเป็นแนวนอนมันมีเหตุผลอยู่นั่นเป็นเพราะว่าแนวนอนเนี่ยนอนมันสบายกว่า ถ้าเป็นแนวตั้งเนี่ยมันต้องยืนดูไม่สบายไม่เกี่ยวนะครับผมการที่มันเป็นแนวนอนนั่นก็เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่า feature system ระบบใหม่ของภาค Triple D ก็ว่าได้ นั่นก็คือระบบ Impact Monster นั่นเอง อ่างงกันสิคืออะไร จริงๆแล้วไปดูการ์ตูนก็ก็ get เลยนะครับผมไม่ต้องฟังพี่ชินอธิบายก็ได้ เพราะในการ์ตูนเนี่ยมันมีการอธิบายถึงระบบ Impact Monster หรือว่าเป็นภาษาไทยว่า Monster ไม้ตายอย่างละเอียดไว้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่วันนี้เนี่ยก็จะมาแกะให้ดูกันว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเด่นอย่างไรนะครับผมรวมถึงว่ามันมีการ์ดอะไรข้างในบ้าง ถ้ายังไงแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับผมแกะกล่องเลยว่าชุดนี้นั้นมีให้อะไรมาบ้างนะครับผมแกะเลยอุชาอุชาแกะด้านไหนวะแกะด้านบนเนาะพอมันเป็นแพ็กเกจใหม่ไม่คุ้นนะครับผมคือสะอ่ะในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับผมก็มีคู่มือพร้อมสนามการเล่นเหมือนเดิมนะครับโอเคเรามาดูที่การ์ดเลย ตอนนี้เนี่ยตัว Buddy Fight เนี่ยยังเป็นรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่เหมือน vanguard ที่ว่าเขาจะเอาพลาสติกห่อห่อเหมือนกับห่อห่อซองใส่ซีดีเล็กๆมาใส่ทีนึงตอนนี้ก็ยังคงเป็นสไตล์เดิมอยู่นะครับผม อ่ะงั้นมาดูกันว่าให้อะไรมาบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มที่อ่าเรียงจากไงดีเรียงจากข้างหน้าไปข้างล่างเลยละกันอันนี้คือไม่ได้เรียงไม่ได้เรียงเลเวลของ monster นะครับผมเริ่มที่ตัวหน้ากล่องเลยก็จะให้เบลดราก้อนเบลแกรนสไตล์นะครับผมให้แบบฟลอยหน้ากล่องมาหนึ่งใบแล้วก็แบบธรรมดานะครับผม สามใบรวมเป็นสี่ใบนั่นเองอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น S deck เป็น S ของ deck นี้นะครับผมเป็นท่าปิดเกมที่เท่นั่นเองคือภาค Triple D เนี่ยก็จะไม่ใช่อ่า Impact เหมือนแบบเดิมแล้วแต่จะเป็น Impact Monster ที่เป็นการใช้ท่าเล่น Monster ตัวนี้ในช่วงอ่า Impact นะครับผมในช่วง Final Phase นั่นเองรวมถึงมันจะมีกิมมิคต่างๆมากมายก็ทางไงสามารถดูหรือว่าดู skill หรือดูในการ์ตูนเพิ่มเติมได้จะเห็นว่ามันมีระบบที่น่าเล่นเพิ่มขึ้นมามากเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟลอยหนึ่งธรรมดาสามนั่นเองที่ให้มาในกล่องนี้นะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นอ่าต้องบอกว่าไซส์สี่ไม่ใช่เลเวลเนาะอันนี้เป็นไซส์สามนะครับผมก็จะมีมังกรอัศวินแห่งสวรรค์เพลิง Blazing Sun นะครับผมให้มาสองใบนะครับอ่าโอเคนี่จะเป็นไซส์สามนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นไซส์สองนะครับผมก็จะมีตัวนี้เลย Giant Flare Dragon ให้มาสี่ใบนะครับผมไม่รู้จะวางแยกทำไมเนาะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าทั้งหมดเนี่ยสังเกตคือมันจะเป็นเผ่ามังกรสุริยันนะครับผมซึ่งเป็นเผ่าใหม่ของพระเอกในภาคนี้ก็ว่าได้ออกมาพร้อมกับไข่ของของเบลดากอนคือตลกอ่ะในไข่มีการ์ดเต็มเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีชายเคลมอร์ไซส์สองนะครับผมให้มาสี่ใบนั่นเองตัวนี้ไม่มี skill นะครับผม แล้วก็จะมี เมเซอร์กรูดดราก้อนนะครับผมไซส์หนึ่งให้มาสี่ใบ และก็จะมีเมล่าเบรดดราก้อนอันนี้เห็นในการ์ตูนตอนหนึ่งนะครับผมอ่ะให้มาสองใบหยิบเกินขออภัยนะครับผมให้มาสองใบเลยก็เท่านี้ครับผมจริงๆใบนี้เนี่ยพี่มองว่ามองว่ามันมันเท่ดีนะนะครับผมต่อมา ก็จะมี Review Flash Dragon ให้มาสองใบไซส์หนึ่งครับ แล้วก็มี Light Shield Dragon นะครับผมไซส์หนึ่งให้มาอีกสองใบเอ๊ะไซส์หนึ่งรู้สึกจะให้แบบอย่างละสองอย่างละสองเนาะกระจายกระจายกัน แล้วก็จะมีนะครับผมไซส์หนึ่ง Bright Hammer Dragon ให้มาสี่ใบครับใบนี้ค่อนข้างชอบที่ว่ามัน penetrate ด้วยครับผมถึงจะเป็นเป็นไซส์หนึ่งที่มี penetrate ไงโอเคอยู่ แล้วก็จะมีไซส์ศูนย์อีกสองใบนะครับผมกับ Hot Dragon Junior ให้มาอีกสองใบนั่นเองก็เป็นไซส์ศูนย์ไว้ support พวกไซส์สามนะครับผมหรือว่าสองหนึ่งศูนย์พวกนี้ ทีนี้ monster หมดแล้วนะครับผมมีเท่านี้เองมาดูเวทมนต์กันบ้างก็จะมี Dragonic Grimoire ที่ให้มาเยอะมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าใครที่เล่น Future Card Buddyfight และซื้อทุกชุดอย่างเงี้ย ก็จะมี Dragonic Grimoire ล้นบ้านนะครับผมแต่มันเป็นของสามัญประจำ Dragon World นะต้องเข้าใจนะครับผมอันนี้ก็ให้มาสามใบนะครับแน่นอนว่ามันเป็นชุด ที ดี มันเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่แล้วสำหรับคนที่แบบไม่เคยซื้อมาก่อนเนาะ และก็จะมีการ์ดเวทมนต์พรจากดวงอาทิตย์นะครับผมให้มาสองใบ อ่าใบนี้ผมชอบมากกับการ์ดเวทมนต์ Shine Energy นะครับผมให้มาสี่ใบเลยใบนี้เรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นใหม่ที่แบบเหมาะกับ deck มังกรสุริยันมากนะครับผมก็เน้นระเบิดพลังเพลิงบ้าดีเดือดกันเข้าไปครับแต่ว่าใช้และเท่มาก แล้วก็จะมีอันนี้ใหม่อีกแล้ว Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวนะครับผมอันนี้คือล้นบ้านแล้วเหมือนกันก็ให้มาสี่ใบอันนี้เรียกว่าเป็นการ์ดสามัญประจำ deck เหมือนกันนะครับผมก็ใช้กันเยอะใช้กันบ่อย และต่อไปครับผมอันนี้เป็นเวทมนต์ใหม่นะครับกับ Dragon Shield โล่แห่งมังกรสุริยันซึ่งแน่นอนว่าเอามาเล่นกับ deck มังกร deck เผ่ามังกรสุริยันนั่นเลยนั่นเองใครก็ตามที่เล่นสายนี้อยู่ก็ไม่ควรพลาดนะครับผมกับเวทมนต์ทั้งสองใบนี้ ต่อไปจะเป็น item ครับผมก็จะให้หมัดสุริยัน Rising Knuckle นะครับผมให้มาสองใบนั่นเอง และก็จะมีอันนี้เป็นไอเทมเหมือนกันกับดาบนะครับผมตามสไตล์กาโอพี่แกเขาชอบถืออาวุธเข้าไปบวกกับเขาอยู่แล้วนะครับผมกับอ่าไอเทมดาบสุริยัน K Right นะครับผม และก็สุดท้ายแล้วก็จะให้ Flag Dragon World เหมือนใบธรรมดามาให้อีกหนึ่งใบนั่นเอง ก็นี่จะเป็นของทั้งหมดที่ให้มาในชุดนี้นะครับผม โดยรวมแล้วก็จะมีจุดเด่นนะครับผมอยู่แค่อย่างเดียวนั่นก็คือ ตัว Impact Monster Monster ท่าไม้ตายนะครับผมบันดราก้อนกับท่าบันแกรนสไตล์นั่นเอง อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าซื้อชุดนี้แค่หนึ่งกล่องพอนะครับผม แล้วก็ไปเปิด บี ที ของภาค D ของภาค Triple D บี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับผมเยอะๆเลย เพื่อเอาของ Dragon World สามกอสุริยันมาเสริมนะครับผมอาจจะไปแชร์กับเพื่อนที่เล่นเวอร์อื่นอยู่ก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าชุด ที ดี เนี่ยมันไม่พอครับ มันความเก่งมันไม่ค่อยสูงมาก ยังไงก็ต้องหา บี ที มาเสริมละกันสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับผมสำหรับการแกะกล่องให้ดูนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการ review นะครับผม Future Card Buddyfight ชุด บี เอฟ ที ดี ที ดี ศูนย์หนึ่ง กล่องนี้นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ช่องพี่ชินด้วย เพื่อที่จะรู้ว่าตอนต่อไปพี่ชินอัปโหลดคลิปใหม่เมื่อไหร่นะครับผม เพราะอะไรเหรอ เพราะว่า Future Card Buddyfight ตอนหน้านะครับผม คุณจะได้พบกับ สอง กล่องนี้ต่อแน่นอน มันมีชุด ที ดี ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม รอให้พี่ชิน review อยู่นะครับผม ถ้ายังไงแล้วก็กด Subscribe รอไว้เลย คลิปใหม่มาเมื่อไหร่ทุกคนรู้ทันทีนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย